สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เป็นจังไดล่ะพี่น้อง เมื่อคืนนะคะ ใครได้ดูนะคะ รายการของอันมดดำแม่พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ กับรายการแฉนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่โตเกียว มิวสิคจะแสดงนะคะ EP 10เด้อพี่น้อง ใครซื้อบัตรแล้วก็ขอให้enjoy นะเพื่อนๆเชียร์ผู้ใหญ่บ้านหลายๆเด้อพี่น้อง เชียร์ผู้ใหญ่บ้านหลายๆ พวกเฮาชาวโตเกียวมิวสิคนะคะ เราให้กำลังใจนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอให้เพิ่นโชคดีโชคดีนะคะ ร่ำรวยเฮ็ดหยังก็ร่ำรวยนะคะไผสิดราม่าจังใดเพิ่นก็รอดปลอดภัยเนื่องจากว่าเพิ่นเป็นคนดีนะคะ คนดีย่อมแคล้วคลาดปลอดภัยเสมอนะคะเนาะคนที่มีความอิจฉาริษยานะคะกะบ่รอดนะคะเพื่อนๆเฮ็ดอีหยังก็โดนนะคะทำอะไรก็โดนนะว่าเขาก็อีเหนาเป็นเองนะคะไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรนะคะ ก็โดนตัวทั้งนั้นนะคะ ว่าตัวของเป็นคนดีนะคะบ่ได้ฆ่าคนตายนะคะ ทุกคนมีความผิดกันทุกคนนะคะความผิดบางอย่างมันก็รับได้ ความผิดบางอย่าง ผู้ชายบางคนมันก็รับบ่ได้พี่น้องนะถ้าเขารับได้เขารับแล้วนะคะ เขาก็รับแล้วทั้งที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงคนแรกที่รักมากนะคะ ผู้หญิงคนแรกนะคะ เมียคนแรกนะคะและก็รักมากนะคะ เพิ่นยังตัดใจได้พี่น้องเพิ่นจะไม่ถอยหลังนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะไม่ถอยหลังนะ เนื่องจากว่าถ้าเขาถอยหลังนะเขาจะกลายเป็นหมาทันทีนะถึงแม้จะมีลูกด้วยกันเพื่อนเนาะเนื่องจากผู้หญิงจะพูดว่าจะพูดทันทีนะคะถ้าเพิ่นกลับบ้านเพื่อลูกนะเพิ่นจะต้องโดนว่าทันทีสุดท้ายก็ไปบ่รอดนะคะคนอย่างผู้ใหญ่บ้านได้เดินหน้าแล้วเดินไปนะพี่น้องถึงอย่างไรนะคะ ถึงเขาอายุน้อยนะคะ แต่สมองเขาเยอะนะคะ สมองเขาเยอะวันๆเขาคิดแต่เรื่องงานนะคะ คิดแต่เรื่องงาน คิดแต่เรื่องที่จะพัฒนาโตเกียวมิวสิคให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ให้มีงานนะคะ ทุกวันนี้งานนี่ก็จะฮอดปีใหม่แล้วล่ะพี่น้อง แค่นี้ก็ร่ำรวยโชคดีนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ EP 10 วันนี้เด้อพี่น้องวันนี้นะคะ EP 10 ขอให้ล้านแตกล้านแตกคือเก่า